ครับเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับ วันนี้ก็มีแขกมาเพิ่มอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้รถตาเบอร์เนี่ยรถลุมโบ้ครับรถตาโบตาโบเขาก็ไปตกปลากันนะครับวันนี้ตาโบ นี่ครับรถตาโบ รถตาโบครับรถตาโบครับโบครับรถที่โบครับ นี่ครับก็ก่อนติดสติ๊กเกอร์นะครับก็ลอกออกครับเนี่ยว่าก่อนติดสติ๊กเกอร์เขาลอกออกครับคันนี้คือดีเขาถึงเขาอยากลอกก็เขาอยากลอกดีก็วันนี้แขกมาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนักตีก็จะตีมสดสักพักหนึ่งวันนี้เขาไปตกปลานะครับ วันนี้จักตีก็อยู่กับว่าไม่กล้าไปไหนเลยนะครับโควิดโควิดมันระบาดมันเข้าใจไหมครับโควิดมันระบาดเวลาต้องอยู่ที่บ้านนอนกินนอนที่บ้านนะ <laughs> นอนกินนอนที่บ้านช่วงนั้นเราไม่นอนกินนอนได้ไหม สักวันหนึ่งสักวันหนึ่งเจ๊ตีกอะได้มีคลิปเด็ดให้พี่ๆได้ดูครับแล้วเจ๊ตีก็ไม่ค่อยมีคลิปเด็ดตอนนี้ตอนนี้โควิดมันระบาดนะครับ มันระบาดต้องพาเจ๊ตีกลับไปไหนที่อุ้ยไปลำบากยากเย็นนะครับไปทุกวันแม่งทุกวันนอนอยู่บ้านสบายสบายครับตอนนี้ครับช่วงนี้ครับ มันมีแต่โควิดครับตอนนี้โควิดมันระบาด สักบ้านเมืองจะตีไปไหนไม่ได้เลยครับช่วงนี้ช่างตีต้องอยู่บ้านนะครับนี่นี่ ตอนนี้ช่างตีก็อยู่ที่บ้านนะครับช่วงนี้ ก็พระเจ้าที่ผมคิดว่าไปสู่กับป่านู้นนะครับนี่ตอนนี้ลมก็เย็นนะครับบ้านใครลมเย็นก็ทัก เมื่อเสร็จได้จะตีได้ครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับนี่นี่ เออ ใครไม่เลยครับเป็นเนี้ยแต่ตาขึ้นขึ้น <laughs> มาแวะบ้านช่างตีอะครับ ก็ เดี๋ยว ที่ใครชอบคลิป ช่างตีนะครับ เดี๋ยว ช่างตีก็เอาคลิปมาให้ดู ครับไปหาแม่แป๊บนึง อ๋อแม่มาแล้วแม่มาแล้วเราไม่ต้องไปละ อ้าวคลิปนี้ช่างตีขอคนหนึ่งหนึ่งแชร์นะหนึ่งแชร์ไลค์มาคนนะครับที่ขึ้นมาคือกดไลค์กดแชร์ช่องช่างตีพ่ออั๋นหลักหกนะครับกดไลค์แล้วก็มีคลิปมาให้ดูเพียบกันเลยนะครับ ถ้าเราไม่ติดคลิปไม่ติดโควิดเราไปได้แล้วนี่อย่างนี้มันมีโควิดเราไปไหนได้ครับช่วงนี้ช่วงนี้โควิดมันเยอะด้วย ไปข้างนอกต้องกักตัวอีกครับต้องกักตัว นอนกินนอนอยู่ที่บ้านนี่ ก็ ฝากนะครับฝากติดตามนะครับช่างตีละกกพ่ออันเดนแนลนะครับช่างนี้ช่างตีลงคลิปประจำนะครับบ๊ายบายนะครับไปหาน้องน้อยดีกว่า